สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้อากาศร้อนครับ อาบน้ำให้ลูกชายครับ อากาศร้อนมากครับผม อาบน้ำให้หน่อย ผมลงอีกดิ น้ำก็ไม่ค่อยไหลครับผม อาบน้ำให้เย็นๆหน่อยครับ น้ำไม่ค่อยไหล จะพาออกไปข้างนอกก็งานเยอะครับ งานรัดตัวเลย ควาญไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยครับ ไม่นอนก็ <laughs> น้ำฉีดไม่ถึงครับ อากาศร้อน อาบน้ำให้สมโชคนะครับ เอานิ่ง เย็นชื่นใจ เอาครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี นานๆ ได้อัปเดตครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม ลุกขึ้นเร็ว น้ำนะครับ ช้างยืนแล้วฉีดไม่ถึงเลยครับ <laughs> ฝุ่น มา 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 มาเร็ว มา มา ฉีดให้ตรงนี้เย็นๆ หน่อยนะครับ มา นี่ครับ น้ำไหลค่อยนะครับ เก็บเร็ว เก็บ น้ำประปาก็ไม่ค่อยไหลนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องรีบให้กินน้ำแต่เช้าครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับเราครับ ช่องพลายสมโชค นี่ก็อาบน้ำให้น้ำช้างนะครับผม อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ฝาก FC ดูแลสุขภาพด้วยครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ ให้สับปะรดให้อะไรมากินนะครับผม สับปะรดครับที่ไปแจกกันอยู่บ้านศาลานะครับ ขอบคุณ FC หลายๆท่านครับที่ส่งกำลังใจให้น้องสมโชคครับ สถานการณ์วิกฤตครับโควิดก็ไม่ยอมหยุดสักทีครับผม ไม่ยอมหมดไปสักที ควานก็เครียดแล้วครับ ก็ สู้ๆครับ ไม่มีรายได้ครับ ควาน เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป นี่ก็จะต่อท่อนะครับท่อน้ำให้ น้องวันดีนะครับเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป ต่อท่อน้ำให้น้องวันดีนะครับ น้ำก็ไหลไม่แรงนะครับ หญ้ามันก็ตายหมดแล้วครับ หญ้าที่ปลูกไว้ ตายหมดครับ <laughs> สายน้ำไม่แรงอาบน้ำได้ข้างเดียวครับ ไปดูน้องวันดีเลยครับ <coughs> หิวน้ำครับผม น้ำประปาก็ไหลเป็นช่วงครับ สายยางสั้นครับ ต่อน้ำให้ช้างนะครับ วันดีก็ยืนรอแล้วครับ คิดอยากไหลก็ไหลนะครับน้ำ เก็บแล้ว อ้าวน้ำหายไปไหนนะครับ น้องวันดีครับ น้ำไหลค่อย <coughs> ดูครับแปลงหญ้าครับตายหมดแล้วครับ หน้าแล้งไม่รู้จะทำยังไงครับ หน้าแล้ง แล้งไม่รู้จะทำยังไง ไปหาหญ้าที่ไหนให้ช้างครับ ถ้าไม่อยู่ติดแม่น้ำจริงๆ ก็ลำบากครับ ค่อนข้างลำบาก เพราะที่ตรงบ้านควาญนะครับ เป็นที่พื้นที่สูงครับ หน้าแล้งก็จะทำให้หาน้ำหาอะไรมาเก็บกักไว้ดีๆ จริงๆ ก็ค่อนข้างลำบากครับผม น้ำประปาก็ไหลบ้างไม่ไหลบ้างครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าปั๊มไม่ค่อยดีครับผม ไหลบ้างไม่ไหลบ้าง <coughs> ชนบทก็อย่างนี้ครับ ทำไมอิ่มเร็วจัง มันดีนะครับ ช่วงนี้ควาญ <laughs> ค่อนข้างงานเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปไลฟ์สดกับเขาทีมงานอยู่บ้านศาลานะครับผม งานเยอะ หว่านข้าวด้วยครับ หว่านข้าวแล้วก็ปลูกหญ้าครับ ตอนนี้ก็ทำการสูบน้ำครับ สูบน้ำขึ้นนาข้าวครับ ทางช้างครับ <laughs> ครับ แห้งแล้งหมดแล้วครับ โยนหญ้าให้วันดีครับผม ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย เบนไป ครับ เราไม่ใช่ควาญนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงครับ <coughs> ขอบคุณครับเลย ครับ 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 ดังๆ ครับ สับปะรดครับ ที่ FC ได้มอบให้มานะครับผม ก็ขอบคุณ FC ครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านครับ ที่ให้ความช่วยเหลือพวกเราครับ ช้างตกงาน ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ถ้าไม่มีพวกท่านก็ พวกผมไม่รู้จะลำบากขนาดไหนครับ ก็ขอขอบคุณครับผม ทุกๆ หน่วยงานแล้วก็ ทุกๆท่านที่ยังให้กำลังใจ พวกเราครับก็ ขอให้ท่านและครอบครัวครับจงประสบแต่ความสำเร็จครับ คิดและปรารถนาสิ่งใดก็สมดังมุ่งมา่ปรารถนาครับผมก็ คนไทยใจดีครับ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจครับที่มอบให้พวกเราช้างตกงานครับ ที่ไม่เคยทอดทิ้งพวกเราเลยครับผมยังอยู่เคียงข้างยังให้กำลังใจ ยามเหนื่อยยามท้อก็ มีพวกท่านแหละครับที่คอยให้กำลังใจ ขอให้ ท่านและครอบครัวจงประสบ ความสำเร็จครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำร่ำรวยรวยขอให้มีความสุขตลอดไปครับผม วันนี้ก็ควานก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลายสมโชคนะครับผมก็อย่า ลืม ติดตามพวกเราด้วยครับผมสวัสดีครับ